นี่เป็นไง หากวอพญานาคอะ
ปาด
พ่นน้ำว่อมเลยอะ
โคตรเจ๋ หิมโค้งเลยเหมือน
จะข้ามไปลาวว่ะ
เนี่ย
เห็นสีขาวๆไหมตรงนู้นน่ะ
อืม
นั่นน่ะพระธาตุกลางน้ำอะไม่ไกลกัน
ไหน
นู่นนู่น
โอ้
นี่ริมโขง
เขานั่นน่ะ
ใช่ใช่พระธาตุกลางน้ำอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวลอริมโขงไปก็เจอแล้ว
อืม
วัดลำดวนนี่เห็นไหมพระพุทธรูปตั้งอยู่ข้างบน
อ๋อ
มีใส่
จอดเบิ้งก็ได้ดิ เห็นไหม โอ้ อันนี้วัดจีน แสงพญานาค
เศร้า
เห็นไหมรายการบ่
คือสา
ถ่ายรูปกับผู้สาวบ่เป็น
ถ่ายรูปบ่
บ่หรอก
เดี๋ยวเจ้าไทยเจ้าลงเลย
เรียนนอนจัดไปว่าเดินกินเดี๋ยวก่อนกันซื้อเลย
เป็นหมองยังนี่เข้าไปเป็นคนเยือนเป็นคนเดินดิ
ไม่เป็นวัดลำดวนเขาเรียกว่าเดินพวก แล้วที่เหลือที่นี่เป็นพวก ร้านกับข้าวร้านนมสดอะไรอยู่เนี่ยเต็มหมดเลยช่วงกลางคืนนะ
บ่ ทุกมือเลย
ทุกมือเลย มีทุกมือ พญานาคสองตัว
อืม
ในร้าน นี่ พระธาตุล่านองเนี่ยใช้ไม้ดำ
โอ้
นะพระธาตุล่านองขาวๆนะเห็นมั้ยนะกูนะ
เอ๊ะ
เห็นปะ
ไป
อะไรวะเออเดี๋ยวพระธาตุกลางน้ำเลยขี่ล้อนี่ไปก็เจอเลย
ไกลๆนะ อ๋อ พระธาตุที่ว่าล่มอะนะ
แมนอันนั้นน่ะพระธาตุองค์จำลองสีขาวอ่ะพระธาตุแท้อยู่ใต้น้ำ
อ๋อ
อยู่ในน้ำไม่รู้โผล่เอ้ยโผล่อยู่โผล่อยู่
เออไปไปเลย
มันดำลงไปเบิ่งได้บ่
ไม่ค่อยมีคนดำลงไปดู